อาจจะเป็นโครงการนำร่องที่ท่านผู้การเนี่ยท่านคิด ไปไกลกว่าผมเยอะ นะฮะเราก็แต่ให้ตังค์กัน อันนี้เขามาทำเป็นรูปธรรมเลย อยู่แล้วนึกถึงทุกวันถึงลูกหลาน ก็ขอให้ นึกถึง คนที่ ร่วมน้ำใจนะพี่ศักดิ์แล้วก็เวลาทำบุญก็แผ่กุศลให้ทุกคน จะได้มีความสุขซึ่งกันและกันเพื่อนมีความสุขไหม
ตอบแทนกตลกับภาคนี้ไม่ยาก ทำดีให้ประชาชนเขาเห็น
ทำดี จบ
ว่าเรามีความสุขไม่ใช่ว่าพอเรามีความสุขแล้วไปรังแกประชาชนนะนะพวกกตลต้อง
ผมว่า อย่าทำ
วันศุกร์ที่ 18 ธันวาคม 2563 เวลา 9:30 น.พลตำรวจโทอำพล บัวรับพร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวรณัฐ ผันผ่อน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทและคณะได้เดินทางเข้าพบนายสมบูรณ์ ศิริเวช ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเพื่อหารือข้อราชการที่สำคัญณศาลากลางจังหวัดชัยนาทจากนั้นเวลา 10:30 น.ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้เป็นประธานการประชุมตรวจเยี่ยมและติดตามผลการปฏิบัติราชการตามแนวนโยบายตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทคณะที่ปรึกษากตตร.ตำรวจภูธรภาคหนึ่งคณะกตตร.จังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องโบตั๋นชั้น 2 โรงแรมชัยนาทธานีจากนั้นเวลา 12:30 น.ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและคณะก็เดินทางถึงบ้านของดาบตำรวจวีรศักดิ์ คำภูผาซึ่งได้รับความอนุเคราะห์ปรับปรุงส่วนที่ชำรุดเสียหายจากดร.ชัยรัตน์จำนงการผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษากตตร.ตำรวจภูธรภาคหนึ่งและคณะที่ปรึกษากตตร.ตำรวจภูธรภาคหนึ่งจากนั้นเวลา 13 นาฬิกาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและคณะเดินทางถึงจุดตรวจเยี่ยมตามโครงการประชารัฐร่วมใจต้านภัยยาเสพติดในวงเล็บปักกลดจุดที่ 1 สถานีตำรวจภูธรหนองมะโมงบ้านหนองไม้แก่นหมู่ที่ 7 ตำบลสะพานหินอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทโดยได้ให้แนวทางการปฏิบัติตามโครงการพบปะพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่และร่วมรับประทานอาหารร่วมกับชาวบ้านในชุมชนโดยมีพันตำรวจเอกวิโรจน์ข้าวบ่อผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองมะโมงและข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองมะโมงฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับจากนั้นเวลา 14:30 น.ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและคณะเดินทางถึงจุดตรวจเยี่ยมตามโครงการประชารัฐร่วมใจต้านภัยยาเสพติดในวงเล็บปักกลดจุดที่ 2 สถานีตำรวจภูธรสัพพยาบ้านคลองยางหมู่ที่ 6 ตำบลโพนางดำตกอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทโดยได้ให้แนวทางการปฏิบัติตามโครงการพบปะพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่มีพันตำรวจเอกพฤษจำรุนศาสตร์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสัพพยาและข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรสัพพยาคณะที่ปรึกษากตตร.จังหวัดชัยนาทคณะกตตร.สถานีตำรวจภูธรสัพพยาฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับ
ประสงค์นะไอ้ชื่อเหมือนผู้ชายเลย นะประสงค์นะ
นายประสงค์ อินทัศน์
แล้วก็
สมประสงค์แล้วไง
สมประสงค์ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นบ้านวิมานเนี่ย เป็นร้อยล้านพันล้านหรือเป็น10 ล้านแต่มันอยู่แล้วมีความสุขบ้านหลังไหนก็ถือว่าหลังนั้น ราคาแพงที่สุดในหัวใจเรา อยู่แล้วนอนมีหลับฝันดีตื่นมาสบายครอบครัวมีความสุขไม่ทะเลาะวิวาทกัน ญาติพี่น้องไม่ก่อปัญหาให้ผู้ใหญ่บ้านต้องมาช่วยแก้ปัญหา เราช่วยปัญหาสังคมอยู่บ้านแล้วชาวบ้านรักใคร่ พอแล้วมีอะไรที่เราเป็นตำรวจที่เกี่ยวกับตำรวจช่วยได้ช่วย ไม่ช่วยก็เป็นสะพานสื่อต่อไปยังผู้บังคับบัญชาให้มาช่วยเป็นศักยภาพเราอาจจะไม่รู้เรื่องกฎหมายมากนักได้เดี๋ยวผมไปบอกผู้